สวัสดีครับ ผมอิฐ ISUZU เมโทรชัยพฤกษ์นะครับ วันนี้มาพบกับช่วงอิฐรถสวยอีกแล้ว วันนี้จะมารีวิวอีกหนึ่งแบรนด์ของสเกิร์ตที่ติดตั้งใน MU-X แล้วผมคิดว่าสวยงานดีมากๆอีกหนึ่งแบรนด์นะครับ ก็คือแบรนด์ MASATO แบรนด์นี้นี่เอง แบรนด์นี้อาจจะเห็นกันมาอยู่นานและช่วงหลังๆอาจจะไม่ค่อยได้เห็นรีวิววันนี้จัดมารีวิวชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะครับสำหรับ MU-X ที่ติดตั้งคันนี้เป็น MU-X สีน้ำเงินใหม่ของเราสีน้ำเงิน Glacier Blue Mica นะครับ อยากให้มารีวิวตัวนี้เพราะว่างานสีงานอะไรเขาเป๊ะแทบจะ 100%เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับเจ้าเซต MASATO MX เซตนี้มีอะไรราคาเท่าไหร่เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เช่นด้านหน้านะครับ ถ้าเป็นชุดหลักๆตามปกติถ้าลูกค้าส่วนใหญ่ติดตั้งอาจจะเป็นแค่หน้าหลังหรืออะไรพวกนี้ วันนี้เรามาพบกับเซตเต็มของเขาเลย 19 ชิ้นนะครับสำหรับงาน MASATO MX นะครับด้านหน้าเขาจะเป็นชุดสเกิร์ตด้านหน้าใหญ่ ครอบไปเลยก็ประมาณครึ่งหนึ่งของตัวชุดสเกิร์ตด้านหน้านะครับทำเป็นสีตัวรถเลยตัดกับสีดำด้านแบบนี้ ของแบรนด์ MASATO เนี่ยเขาจะเน้นแบบบึกบึนเท่ๆหน่อยนะครับ จริงๆเขาก็ทำหลายๆยี่ห้อแหละ แต่ว่า MU-X นี่เป็นตัวเริ่มของเขา ก็ทำออกมาได้สวยมากนะครับ แล้วก็จะมีตัวรับตรงนี้ที่เขาเรียกว่า front grille ด้านหน้า แปะเข้าไปตรงนี้เพื่อให้มันเป็นสีเดียวกันกับตัวรถทางด้านหน้านะครับ ทั้งแถบมีเว้ารูเซนเซอร์ไว้ให้เรียบร้อย งานเนียนๆติดตั้งเนียนๆแบบนี้นะครับสำหรับตัวนี้ ติดตั้งไปเลยดูไม่รกเลอะเทอะนะครับ ตัวนี้ ได้เรียงมาด้านข้างนะครับ ก็มาพร้อมกับตัวคิ้วซุ้มล้อนะครับ คิ้วซุ้มล้อขนาดประมาณ 3 นิ้วนะก็เป็นคิ้วใหญ่มาเลยเป็นสีดำเงา รับกับตัวชุดสเกิร์ตด้านหน้าเขาก็จะว้าไว้ไม่ได้แปะยาวนะครับ ในส่วนของตัวคิ้วซุ้มล้อที่เป็นสีดำด้านตัวนี้ มีติดตั้งให้ครบเรียบร้อยในเซตเต็ม แล้วก็ในส่วนของกาบประตูด้านข้างนะครับ ถ้าเป็นแบรนด์อื่นอาจจะทำเป็นสีดำหรือสีอื่นๆนะครับ ของ MASATO เขาจะเป็น ตัวกาบประตูใหญ่เลย สีตัวรถแปะเข้าไป เพื่อปิดตัวรอยเว้าตรงนี้ ของตัวประตูรถเดิมเขานะครับ ก็จะเป็นของแบรนด์ MASATO ด้านหลังก็จะมีเป็นตัวโครเมียมเงาๆเป็นแผ่นสะท้อนแสงแบบนี้ แล้วก็ในส่วนของตัวครอบบันไดนะครับ ก็จะเป็นสีตัวรถเหมือนกัน ครอบไม่ได้ใหญ่มากครับทำให้เราขึ้นลงสะดวกนะ ถ้าลูกค้าสังเกตเห็นตรงช่วงฐานวางเท้าเราเนี่ย ยังมีที่ว่างเหลือพอ ให้ก้าวขึ้นลงได้อย่างสะดวก จัดไปเลยสวยๆสีเนียนๆนะครับ ช่วงนี้เขาจัดโปรเร้าๆด้วยนะครับ ทักมาหากันได้นะ ถ้าชอบแบบนี้ออกแบบแบบนี้ แล้วก็ในส่วนของคิ้วซุ้มล้อด้านหลัง จริงๆที่บอกว่าเป็น 19 ชิ้นนะมันก็จะแยกเป็นชิ้นหน้าชิ้นหลังคิ้วซุ้มล้อกี่ชิ้นเขานับรวมเป็น 1 หมดเลยนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ที่แผงไอ้ตรงประตูด้านหลังตรงนี้ก็เป็น 1 ชิ้น ตรงนี้ก็เป็น 1 ชิ้นนะครับ เซตรวมของเขาจะเป็น 19 ชิ้น คิ้วซุ้มล้อด้านหลังก็จะเป็นใหญ่กว่าด้านหน้านิดนึงนะครับ เพื่อให้รับกับการออกแบบในตัวชุดสเกิร์ตเป็นสีดำเงาเหมือนกันของ MASATO ก็จะมีอยู่ 2 แบบนะตอนนี้มีหน้าเล็กหน้าใหญ่เรียกง่ายๆ ตัวนี้ที่เราเอามารีวิวจะเป็นตัวเซตหน้าใหญ่นะครับ MX ถัดมาด้านหลังเนี่ยจะจัดเต็มแบบว่าตัดสีสันสวยๆเลยนะครับ ด้านท้ายนะไล่เรียงมาจากด้านบนเลยตัวสปอยเลอร์จากค่าย MASATO เนี่ยเขาจะเป็นสีดำเงานะครับแล้วก็จะเว้าตรงช่วงไฟเบรกดวงที่ 3 ด้านบนของ ตัวรถเลย เพื่อให้รับกับในส่วนของตัวคาดเอวยอดฮิตครับไม่ว่าใครก็ส่วนใหญ่ เสริมตัวนี้ตัวเดียวก็สวยแล้วแต่ถ้าให้เป็นเซตเต็มเลยก็จัดไปได้ครับ สำหรับคาดเอวด้านหลังถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งได้นะมีทุกสี 3,500 บาทนะครับตัวนี้ คาดเอวท้ายตรงนี้จะเป็นสีตัวรถ ด้านบนขอบด้านบนจะเป็นสีดำเงาให้รับกับตัวขอบกระจกนะครับแล้วก็ด้านล่างจะเป็นเส้นสีดำเงาวิ่งมาเลยเพื่อรับกับตัวไฟเบรก จะไม่ใหญ่เกินไปจะดูแล้วเป็นทรงที่มันพอเหมาะพอดีนะครับสวย อีกหนึ่งชิ้นสำคัญก็จะเป็นตัว คิ้วกรอบป้ายทะเบียนนะครับคิ้วกรอบป้ายเขาจะออกแบบเป็นลาย ตัว Kevlar นะครับ จะเป็นลายๆไม่ได้เป็นดำเงานะ ให้ดูมีลูกเล่นนิดนึง ในชุดก็จะมีตัว กันรอยท้ายมาด้วยกันรอยท้ายเขาจะเป็นสีออกดำเงาๆหน่อยนะครับไม่ได้เป็นดำด้านๆเหมือนแบรนด์อื่นนะจะเป็นดำเงาๆแล้วเพจตรงกลางก็เป็นเพจเงาๆเขียนว่า MU-X Sport MASATO นะครับ แล้วก็จุดสำคัญก็คือจุดตัวสเกิร์ตหลังนะครับสเกิร์ตหลังเขาก็จะมีเขียน MASATO ตามแบรนด์เขาเลยมีเว้าเซนเซอร์สำหรับตัวใหม่ของเราก็จะมี step sensor เพิ่มก็มีเว้ามาเรียบร้อยนะครับ ด้านหลังก็จะตัดสีมีสีเป็นสีบอลสีตัวรถแล้วก็จะเป็นสีดำตัดไปนะครับ ในส่วนของตัวท่อออกแบบมา2แบบเลย จะเป็นท่อทรงแบบเขาเรียกว่าเหมือนเป็นทรงใบไม้แล้วก็มีท่อกลมสีดำๆอยู่ด้านในด้วย ก็แล้วแต่คนชอบนะแบบนี้ ครอบเข้าไปทับกับตัว ไฟถอยหลังของเราเลย งานสีเนียนๆติดตั้ง fitting สวยๆนะครับ MASATO อันนี้ผมแนะนำเลย ราคาตอนนี้เล้าๆอย่างเซ็ตเต็มอันนี้ที่ผมรีวิว19ชิ้นราคาเต็มเขาอยู่ 29,000 นะ ถ้าทักมาหาผมได้เลยนะมีราคาพิเศษให้ ถ้าอยากได้ออกรถพร้อมชุดแต่งแบบนี้ทักกันได้ จัดโปรแถมชุดเต็มแบบนี้ให้เลย ลูกค้าชอบแบบนี้ทักมาได้เลยสีเนียนๆทุกสีนะครับรับประกันแล้วก็มีงานรับประกันพวกงานสีงานติดตั้งด้วย ถ้าท่านใดสนใจก็ทักหาอิดได้ 0939079070 นะครับอิดรับเองทุกสาย ช่วงนี้อาจจะเงียบๆหน่อยยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้อิดด้วยนะครับ สวัสดีครับ
Heavy, make your bass so heavy, make your heavy, make your bass so heavy, make your neck drop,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  neck drop.